สิบ เหยื่อยางยอดนิยมจากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง เหยื่อยางตกปลาช่อน ปลาชะโด และปลานักล่าอื่นๆนั้น ถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน ด้วย action ที่ยืดหยุ่นสมจริง เนื้อยางนุ่มนิ่ม ปลากัดไม่ค่อยระแวงเหมือนเหยื่อแข็งอื่นๆ อีกทั้งราคาต่อตัวต่อชิ้น ถือว่ามีราคาไม่แพงจนเกินไป วันนี้ขอแนะนำ สิบ เหยื่อยางที่นิยมจากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกใช้ จะมีเหยื่อตัวไหนบ้างไปชมกันครับ หนึ่ง เหยื่อยาง ไอ้ปล้อง เหยื่อยาง ไอ้ปล้อง และ ไอ้ปล้อง เจ อาร์ จากค่ายพริม เหมาะกับงานเท็กซัส rig หรือ rig แบบต่างๆ โดยเหยื่อยาง ไอ้ปล้องมีขนาด สามจุดแปด นิ้ว หรือ เก้าจุดหก เซนติเมตร หนัก เจ็ดจุดห้า กรัม หนึ่งแพ็คมี สี่ ชิ้น แถมตาเบ็ดหนึ่งตัว ส่วน ไอ้ปล้อง เจ อาร์ หรือปล้องจูเนียร์ก็จะเล็กลงมาหน่อย ยาว หกจุดห้า เซนติเมตร เหยื่อน้ำหนักตัวละ สามจุดห้า กรัม แพ็ค หก ชิ้น แถมตาเบ็ดหนึ่งตัวเช่นกัน ราคา หกสิบห้า บาท สอง เหยื่อยาง RipRoy Boom เหยื่อยาง RipRoy Boom ขนาด หกจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนัก สามจุดห้า กรัม เหมาะกับงานเท็กซัส rig หรือ rig แบบอื่นๆ action เหยื่อพลิ้วไหว ยั่วยวนปลานักล่าได้ดี สีสันสดใส หนึ่งแพ็ค หก ชิ้น แถมตะเบ็ดหนึ่งตัว ราคา หกสิบห้า บาท สาม เหยื่อยาง RipRoy Polly เหยื่อยาง RipRoy Polly ขนาด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดหก กรัม เหยื่อยางทรงลูกอ๊อดยักษ์ เป็นเหยื่อยางผิวน้ำยอดนิยมอีกตัวหนึ่ง action หางตีน้ำ น้ำหนักดีตีไกล ตี skipping ก็ได้ แพ็ค สาม ชิ้น แถมตะเบ็ด สอง โอ หนึ่ง ตัว ราคา หกสิบห้า บาท สี่ เหยื่อยาง แลมโบ เหยื่อยาง แลมโบ จากค่ายพริม ขนาด หกจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ด กรัม เหยื่อยางขาคู่ทรงกบเขียด ใช้ได้ทั้งผิวน้ำและใต้น้ำ ตี skipping ก็ได้อีกด้วย ปลาช่อนชอบด้วยเนื้อยางนุ่มๆ ส่งสายไม่ระแวง มิดคอกันเลยทีเดียว หนึ่งซองบรรจุ สี่ ชิ้น มีเบ็ดแถมหนึ่งตัว ราคา หกสิบห้า บาท ห้า เหยื่อยาง ฮันเตอร์สคิปเปอร์ เหยื่อยาง ฮันเตอร์สคิปเปอร์ จากค่าย Hunter ขนาด หก เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ด กรัม เป็นเหยื่อยางผิวน้ำ ออกแบบมาน่ารักน่าชัง ตัวเหยื่อเหมือนปีศาจตัวน้อย มีปีก มีหาง action หางเตะน้ำเรียกปลา มาพร้อมตาเบ็ดหนึ่งโอ ราคาตัวละ หกสิบเก้า บาท หก เหยื่อยาง ไอ้จ๊อด เหยื่อยาง ไอ้จ๊อด หัวส่ายท้ายสะบัดจากค่ายบอยเทพ ขนาด เก้า เซนติเมตร หนัก แปด กรัม body ลำตัวทำจากยางพาราคุณภาพดี นิ่มกำลังดี ไม่แข็งจนปลาระแวง หนึ่งแพ็คมี สาม ชิ้น แถมตาเบ็ด สี่ โอ หนึ่งตัว action ตามชื่อของมันเลย ลากมาหัวส่ายท้ายสะบัดยั่วยวนปลา ราคา เก้าสิบเก้า บาท เจ็ด เหยื่อยาง จุ้งโวยจุ้ง กับจุ้งนะจ๊ะ เหยื่อยางจุ้งหัวจุ้งและจุ้งนะจ๊ะจากค่ายบอยเทพทรงเหยื่อก็จะมองเป็นกุ้งและก้ามของมันโดยส่วนที่มองเป็นก้ามก็คือหางสำหรับตีน้ำนั่นเองโดยเหยื่อตีนตีน้ำเหล่านี้ข้อดีก็คือเร่งเร้าให้ปลาเข้ากัดได้เร็วขึ้นโดยเหยื่อจุ้งหัวจุ้งขนาดหกเซนติเมตรแพ็คมาห้าตัวแถมตะเบ็ดหนึ่งตัวเหมาะกับงานปลาช่อนส่วนจุ้งนะจ๊ะขนาด แปดจุดเจ็ด เซนติเมตรแพ็คสี่ตัวแถมตะเบ็ดหนึ่งตัวเหมาะกับงานปลาชะโดราคา เก้าสิบเก้า บาท แปด เหยื่อยาง SONIC เหยื่อยาง SONIC จากค่ายพริมจับมือกับน้าแจ็คกี้วรวุฒินักตกปลาและยูทูบเบอร์สุดหล่อโดยเหยื่อมีขนาด สามจุดห้า นิ้วหนัก สิบสอง กรัม หนึ่งซองมี หก ตัวแถมตะเบ็ดหนึ่งตัวทรงเหยื่อมีสองขาหนึ่งหางลากมาก็จะตีน้ำเรียกปลาเหยื่อทรงลักษณะนี้นั้นหากขาขาดเหลือแต่หางก็ยังสร้าง action แบบ jerkbait ได้อีกด้วยราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เก้า เหยื่อยางกะปอม B เหยื่อยางกะปอม B โดยน้าเป็นหนึ่งถือเป็นจอมยุทธอีกท่านหนึ่งในแวดวงช่อนชะโดมายาวนานตัวเหยื่อออกแบบมาทรงกระปอมหรือกิ้งกาย่อส่วนลงมามีสองขาหนึ่งหางตีน้ำและสร้างความสมดุลเป็นเหยื่อผิวน้ำยาวเจ็ดเซนติเมตรหนึ่งชุดมีเหยื่อสองชิ้นบวกตาเบ็ดหนึ่งตัวราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท สิบ เหยื่อยางก้านคอ ถือเป็นเหยื่อยางที่ยังคงความเก่าความขลังได้รับความนิยมมาโดยตลอดเป็นเหยื่อยางจากนักตุ้มไทยสตรีทฟิชชิ่งและค่ายพริมจอมยุทธแห่งวงการสตรีทฟิชชิ่งบ้านเราเลยก็ว่าได้เหยื่อมีสอง action ในตัวทั้ง action เตะและ action เลื้อยราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับเหล่านี้ก็เป็นบรรดาเหยื่อยางตกช่อนชะโดกระพงรวมไปถึงปลานักล่าอื่นๆจากทางร้านไทบ้านฟิชชิ่งลองเข้าไปเลือกชมดูได้เลยนะครับ
ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอมและอุปกรณ์ตกปลาต่างๆทั้งปลีกและส่งทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับสวัสดีครับ